รื่องกำจัดขยะที่ทำเป็นปุ๋ยภายใน 24 ชั่วโมงอะครับผม
24 ชั่วโมงได้เลยเหรอคะ
ครับผมก็คือจะเอาเศษอาหารใส่
เศษอาหารใส่เข้าไปอุ้ย
เข้าไปครับผม ใส่เศษอาหารแล้วก็ใส่ วัสดุขุยมะพร้าวที่พวกดูดความชื้นทั้งหลายแหล่จะเป็นใบไม้เศษใบไม้หรือขุยมะพร้าวอะไรก็ได้
ขุยมะพร้าว อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เครื่อง
อัตราส่วนเท่าไหร่อะคะ
อัตราส่วนดูความชื้นของอาหารเป็นหลัก
อืมอืม
ฮะแต่ปกติก็จะ3 ต่อ 1อะไรอยู่ประมาณเนี้ย
3 ต่อ 1ก็คืออาหารสามส่วน
อาหารหนึ่งส่วนวัสดุดูดความชื้น
วัสดุ อาหารหนึ่งส่วนวัสดุดูดความชื้น
สามส่วน
สามส่วนโอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะคะ
นะฮะเพราะว่าถ้าใส่น้อยไปมันจะแฉะ พอแฉะมันจะไม่เป็นปุ๋ยมันจะเป็นเละครับครับใช่
อืม มันจะแฉะเกินโอเค สาม
แล้ว
ก็คือ
แล้วก็เปิดให้เครื่องทำงานไป
ก็คือล็อก
24 ชั่วโมงครับ
ก็คืออันนี้ทำจากอะไรอะคะ
อันนี้ก็คือถังพลาสติกนะครับฮะ
พลาสติก อ๋อ
ครับ
ตัวถังแล้วก็ตัวล็อกแค่ตรงนี้เองใช่ไหมคะ
แล้วก็มีตัวปั่นข้างในมีมอเตอร์มีโปรแกรม
ตัวปั่นข้างใน หลักการทำงานคืออะไรยังไงอะคะ
คือเครื่องจะปั่นอันนี้มันอยู่ <chuckles> ในโหมดพักอยู่เดี๋ยวสักครู่
ก็คือ ใช้พลังงานไฟฟ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มอเตอร์ปั่น
ก็คือมอเตอร์ตรงนี้
ใช่
ก็คือปั่นกี่
24 ชั่วโมงก็จะได้ปุ๋ยออกมาครับ
24 ชั่วโมง อ๋อจะมีตัวตีปุ๋ยอยู่ตรงข้างใน
ครับ
ใช้หมดไฟเยอะไหมคะถ้า24ชั่วโมง
วันละ4 บาท
4 บาทอ๋อ
ครับ
ก็คือแค่นี้เองนะคะ
ใช่ครับก็คือจุดประสงค์หลักคือกำจัดขยะ
อ่า อันนี้คือเราสั่งทำ <laughs> เราสั่งได้ใช่ไหมคะ
อ๋อได้ครับที่นี่
เซตนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้30,000ครับ
แล้วถ้าตัวเล็กอ๋อมีตัวเล็กด้วย
ขนาด 10 อันนั้น25,000ต่างกัน5,000ครับอันนั้นสำหรับใช้ครัวเรือน
ต่างกัน 5,000 อันนี้30,000 อันนี้ได้กี่โลคะ
ครับอันนี้ 10 โลครับ
10 โลตัวนั้นได้กี่โลคะ
แล้วจะมี อันนั้นใช้ในบ้านไม่เคยวัดสักทีหนึ่งครับผม
อ๋อใส่ในบ้าน
ครับ
แต่นี้ก็คือในอุตสาใน
แล้วจะมีใหญ่กว่านี้ก็คือ20 กิโล 20 กิโลก็จะ35,000
อ่า อืม แล้วอันนี้ก็คือ
อันนี้คือที่ได้แล้วที่หมัก
อะไรครับ
นี่คืออันนี้ปั่นไปแล้วแล้วก็ได้อันนี้
ไม่ใช่ครับอันนี้คือโชว์ว่าเครื่องข้างในเป็นยังไงแต่อันนี้กระบวนการทำงานนี่กำลังปั่นอยู่
ขออนุญาต
อันนี้คือเอาขยะใส่เอาเศษอาหารใส่
กำลังผ่าน
ครับครับ
เข้าไป
แล้วก็ขุยมะพร้าว
24 ชั่วโมง Food waste into
ขุย มะพร้าว แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์
หัวเชื้อใส่เยอะไหมคะ
เป็น หัวเชื้อใช้นิดเดียวครับ
อืมก็คือน้ำหมักอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ประมาณ 30 ไม่ใช่ครับมาเป็นผง เป็นหัวเชื้อที่ทาง
อืม
คุณปื๊ดผลิตขึ้นมา
อืมถ้าเราไม่ใส่หัวเชื้อมันจะเป็นไหม
นี่ครับเครื่องอยู่ฝั่ง
มันจะไม่เป็นครับมันจะเน่า
ครับอยู่ที่ลานจอดรถทางนู้น
อ๋อมันจะเน่า ถ้าเราลองใส่น้ำหมักมันจะเป็นไหมเคยลองไหม
ไม่ได้เอามาโชว์
เคยแล้วครับมันก็
เป็นเตาครับใหญ่มากใหญ่
มันไม่ช่วยย่อยขนาดนั้นครับน้ำหมักคือเขาไม่มีหน้าที่ไปกิน
อืม
ไม่ไหวครับต้องประมาณ
ขนาดนั้น
อืม
4-5 คน
ไม่ช่วยย่อยมาก
ก็คืออันนี้คือยังไงอะคะคอมโพส
ไม่ครับได้น้อยแต่มันน้ำหนักมันเยอะ
ครับเป็นเศษอาหารนะครับเศษอาหารเศษอาหาร
เศษอาหาร
มันเป็นเหล็ก
เศษ อ่า
ก็เข้าเครื่อง
เข้าเครื่อง
composter ตัวนี้24ชั่วโมงก็กลายเป็นปุ๋ยก็คือ1 เดือนต้องรออีก1 เดือนถึงเอาไปใช้ได้เหรอคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
อะไรนะครับ
ก็คือเราปั่นเนี่ยใน24 ชั่วโมงพอ 24ชั่วโมงเสร็จปุ๊บ
อ๋อไม่มีครับไม่มีเราไม่ได้ทำ
มันก็จะกลายเป็นปุ๋ยหมักกับกองให้เราเลย
ไม่ไบโอชาเราก็ซื้อเข้ามา
ก็คือเอาไปใส่
ใส่ต้นไม้ได้เลยครับแต่ว่า
ทาน
คอมโพสแต่เห็นเขียนหนึ่งเดือนนะคะ
ต้อง 1 เดือนคือเราจะต้องสมมติว่าเราจะปลูกผักใหม่เรา
ไม่ใช่ 2,000วางมานาน
อ่า
จะเอาไป
ใช้เครื่องผสม
ทำการคลุกเคล้ากับดินเพื่อที่จะไปหมักเพิ่มอีกนิดนึง
อ๋อ หมักไว้กับดินอีกหนึ่งเดือน
ครับเพื่อที่จะปลูกผัก
แล้วก็ปลูกผัก คุณแม่ฮอริก้านี่คืออะไรอะ ฮอริก้านี่คืออะไรอะคะ
อะไรนะฮะ
หรืออะไรหรืออ่านผิด ตัวสุดท้ายอะค่ะ โฮโฮ ฮอริก้า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
คือยังไงอะคะ
ผมไม่ทราบเดี๋ยว ต้องถามผู้รู้จริงๆ
<laughs> Food Waste Composter ก็คือเครื่องทำแต่เราสงสัยแค่ว่ามันใส่จุลินทรีย์หมักนี่แหละแต่คิดว่ามันอย่างอื่นที่มันช่วยในกระบวนการย่อยมันก็น่าจะได้ อืม
คือจุลินทรีย์ช่วยย่อยเฉยๆฮะ
หมัก biochar ดินหมัก biochar คือยังไงอะคะ
อะไรนะฮะ
ดินหมัก biochar คือยังไงอะคะ
คือผสมเนี่ยฮะ จะมีส่วนประกอบก็คือมีดิน 50% มูลวัวงม 10% มูลไส้เดือน 10% แกลบดิบ 10แล้วก็ขยะอินทรีย์ที่ได้จากนี้
วัว 50 ไส้เดือน แกลบดิบ 10 ขยะอินทรีย์ก็คือตัวนี้ แล้ว biochar ก็คือเราเผาถ่าน
10% ไบโอชาก็คือที่เราเผาครับ
ก็คือ10%
ครับผม
ก็คือแล้วก็คือเป็นเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
ไม่ต้องหมักอีกใช่ไหมคะ
ไม่ฮะอันนี้ก็คือ
ผสมก็คือได้เลยแค่ผสม
ผสม ใช่เพราะว่าไอ้ทุกอย่างหมักมาแล้ว
อืม
นะแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆก็ให้มันย่อยสลายอีกสักหน่อยหนึ่งจะ
อืม
ได้ดีครับ แต่ถ้ารีบใช้ก็ใช้ได้เลย
ดินไบ ดินหมักดินหมัก biochar ถุงหนึ่งนี่กี่กิโลอะคะ
อันนี้5 กิโลครับนี้1 กิโล
ขายขาย ขายใช่ไหมคะ
อันนี้เริ่มต้นเนี่ยเราทำให้สมาชิกในกลุ่มใช้ในราคาต้นทุนกันก่อนนะครับ
กิโล อ๋อ อ๋อค่ะ ประมาณเท่าไหร่อะคะราคาต้นทุน
รู้สึกจะ
โททอนนะ
ตก 10 กว่าบาทอยู่ในถ้วยนี้ฮะครับผม
10 กว่าบาทก็โอเคเนาะ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
เหมือนมี เหมือนมีบางจากมีอะไรโอ้ยไม่ใช่ปตทมาช่วยเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ฮะก็ให้ช่วยทุนวิจัย
บางกระเจ้าแล้วก็มีใครอะคะมาช่วยด้วย
นะฮะก็จะมีเนี่ยฮะ
มีหน่วยงานมาช่วย support
ครับ คือนี้เป็นคนผลิตแล้วก็เป็นหน่วยงานที่ support ของ
อืม
ปตท.บางกระเจ้าฟาร์มแล้วก็โครงการของวัฒนกรรมสร้างรอยยิ้ม
อืม
คือจริงๆจุดประสงค์หลักก็คือทำให้สมาชิกใช้ในราคาถูกแล้วก็เหลือ
อืม ค่ะ
จำหน่ายแต่ตอนนี้เราเพิ่งผลิตได้2รุ่นก็ยังทำใช้กันอยู่นะ
น่าสนใจมากนะคะเพราะว่า สั่งซื้อได้ที่ไหนคะถ้าตรงนี้
แต่ นี่ฮะที่
สั่งซื้อจาก
เวลาไปออกงานออกบูธ
เบอร์นี้เลยครับ
สั่งซื้อจากนี้เลยบางกระเจ้านี่เลยนะคะ
ใช่ครับ
อะไร 30,000เท่าไหร่นะ
ตัวนี้30,000ถ้วนครับ
30,000ถ้วน
อืมถ้าเราซื้อในนามของภาครัฐนี่ลดราคาให้ไหมคะ
ก็ต้องคุย
ให้ชาวไร่เอง
น่าจะมีราคาพิเศษสำหรับที่เอาไปใช้ใช่ใช่
เนาะราคาพิเศษสำหรับชาวไร่ที่เขาอยากทำที่แบบเขาไม่เขางบเขาไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเนาะ
ใช่ ใช่ ลองคุยกับคุณดูเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นโครงการ
น่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะบอกชาวไร่เราบ้างนะคะ
Zero Waste เพื่อกำจัดขยะใช่ใช่
จะได้เอาใช่จะเอาขยะ จะแบบเอาขยะมาเป็นประโยชน์ต่อขอบคุณนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ